อ่านหนังสือ แต่ว่าก็เป็นข้อความสัมภาษณ์สั้นๆในหัวข้อที่กำลังคุยกันว่า ถ้าเป็นโรคทางกาย ใช้พลังจิตในการรักษาได้
อือฮึ อืม
แล้วก็จึงนำไปสู่ การที่ผู้รู้เนี่ย ท่านพูดบอกว่า มันสำคัญ และเคยลองสังเกตกันไหมว่า คนเป็นบ้าเนี่ย ไม่ป่วย
อือฮึ
คือกำลังจะไปอธิบายความที่บอกว่าคนเราทั่วไปบางทีเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยจะดีเพราะว่า
อ่าฮะ
เหตุส่วนใหญ่บางทีมันเกิดจากจิต นะแต่บอกว่าคนบ้าเนี่ยไม่ค่อยป่วยเพราะว่าคนบ้าไม่มีจิตก็เลยไม่เข้าใจอะค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
เลยอยากถามท่านว่าเอ๊ะจิตในความเข้าใจของคนทั่วๆไป
อือฮึ
กับจิต ในความเข้าใจ ไม่ใช่ในความเข้าใจละค่ะสิ่งที่ศาสดาสอนเนี่ยเหมือนกันหรือไม่และเป็นไปได้หรือเปล่าในทางพระพุทธศาสนาที่ว่าคนบ้าไม่มีจิตนะคะ
อืม
ใช่ค่ะคนบ้าไม่มีจิต
คนบ้าเป็นมนุษย์ไหมล่ะ
เป็นไงคะ
ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยมีจิตนะมันก็อยู่ที่ว่าใครบัญญัติและใครรอบรู้เรื่องจิตจริง
ค่ะ
พระศาสดาบอกพระองค์เนี่ย รอบรู้เรื่อง ขันธ์ห้า นะจิตมโนวิญญาณนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรอบรู้เรื่องโลกธาตุนี้
ค่ะ
สังสารวัฏนี้ทั้งหมด นะ นั้นบัญญัติของมนุษย์เนี่ย ก็บัญญัติไปหรืออาจจะพูดพลั้งพูดเผลอไป ตามเหตุปัจจัยนะ
ค่ะ
ของความที่ไม่ใช่สัพพัญญูความที่ยังละกิเลสไม่ได้
ค่ะ
นะ แต่ผู้เจ้าละกิเลสได้แล้วแล้วก็เป็นสัพพัญญูด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ที่ รู้ทุกเรื่อง บัญญัติจำแนกแจกแจง ธรรมธาตุทั่วโลกธาตุออกมา
ค่ะ
นั้นไม่เคยมีคำตรัสว่า คนบ้าไม่มีจิต นะ
ค่ะ
มีแต่กรณีว่าคนบ้าเนี่ยผู้เจ้าไม่ปรับความผิด นะ
ค่ะ อ๋อเหมือนกับ ในคนทั่วๆไปปัจจุบันเหมือนกันนะคะตามหลักกฎหมายคนบ้าเนี่ยจะผิดน้อย
นะฮะ อ่าฮะ
เพราะว่าสติ คุมไม่ได้
อ่า
ค่ะ
สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์
ค่ะถ้าพิสูจน์ได้ พระอาจารย์คะทีนี้ จิตในความหมายของพระพุทธองค์
จิตคือผู้รับรู้อารมณ์
เป็นอย่าง เป็นผู้รับรู้อารมณ์
มีสามชื่อจิต มโนวิญญาณ
ค่ะ
นะหรือชื่อว่าวิชานาติแปลว่าผู้รู้แจ้งในอารมณ์
ค่ะ
นะ
ทีนี้จิตที่บอกว่า ถ้าอย่างนั้นในทางพระพุทธศาสนาในเรื่องเดียวกันเนี่ยนะคะ จิตในทางพระพุทธศาสนา ถ้ามีพลัง ช่วยให้คนหายป่วยได้ไหมช่วยให้คนไม่ป่วยได้หรือเปล่านะคะ
ช่วยให้คน หายป่วยได้ไหมอ่ะเหรอ อยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะ เข้าใจธรรมะได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เพราะการเข้าใจธรรมะได้มากน้อยเนี่ยเป็นการเข้าใจกระบวนการทำงานของจิตของรูปของนาม
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเหตุให้เขาเนี่ยถอนความยึดมั่นออกจากรูปนามออกจากจิตได้
ค่ะ
ว่าจิตไม่ใช่ของเขา เมื่อการที่เรารู้สึกว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของของเราเนี่ยเราก็จะไม่เจ็บป่วยไปตามสิ่งนั้น นะมันเป็นการบรรเทาอาพาธ ในแบบที่พุทธเจ้าต้องการให้เป็นนะ
ค่ะ
แต่การฝึกศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ช่วยให้คนเนี่ยไม่ตายหรือไม่เจ็บไม่ป่วย
ค่ะ
คนก็ยังป่วยเจ็บตาย อยู่เป็นปกติ แต่มาฝึกทำมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาเพื่อให้เกิดความเข้าใจ เมื่อเกิดความเข้าใจว่ากายจิตอารมณ์เนี่ยไม่ใช่เราเนี่ย เราก็จะปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้น
ค่ะ
เมื่อปล่อยวางมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับที่พุทธเจ้า ถามภิกษุว่าเธอเห็นเลกวัตลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปไหมคนทำการวัดลากกิ่งไม้ใบไม้เอาไปเผา
ค่ะ
เธอรู้สึกเหมือนกับถูกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วถูกเอาไฟเผาไหม ไม่รู้สึกเป็นเพราะอะไรก็เพราะนั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา
ค่ะ
นั่นแหละถูกต้อง เพราะนั้นอาพาธจะระงับไปเพราะการคลายความยึดมั่นถือมั่น ในอุปทานขันธ์ห้าตรงนั้นนะ
อืมค่ะ
นี่คือลักษณะของการระงับอย่างนี้
พระอาจารย์คะในคิริมานนทสูตรเนี่ย
อือฮึ
สัญญา10ประการนะคะ
อ่าฮะ
สมมุติว่าโยมเป็นคนป่วยมากเนี่ยโยมจะต้องเอาสัญญา10ประการตรงนี้มาใคร่ครวญอย่างไรคะเพื่อให้อาการอาพาธนั้นเนี่ยระงับไปค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะก็คือ เช่นสัญญาในความไม่เที่ยงเราก็มองดูว่าร่างกายเราเป็นของไม่เที่ยงนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็แตกสลายไปดับไปนะ สัญญาในความเป็นทุกข์อย่างเนี้ยว่ามันไม่เที่ยงแล้วเนี่ยมันต้องเดินไปสู่ความดับนะอ่ะ ตายก็ได้ หายก็เอาตายก็เอาได้ทั้งสองอย่าง เราก็สบาย สัญญาในความเป็นอนัตตาร่างกายเนี่ยมันมีชั่วคราวเกิดแล้วก็หายไป เราก็มองเป็นธรรมดาความเจ็บความป่วย อาหารเป็นปฏิกูลนะอาหารเลยปฏิกูลสัญญาอย่างเนี้ยนะ การกินอาหารการ ขบเคี้ยวของเราเราก็พิจารณาให้เห็นความเป็นปฏิกูลนะ อสุภสัญญาการเห็นว่าร่างกายเนี่ยเป็นของไม่งาม
อืม
เราก็เริ่มเห็นแล้ว เห็นสัจจะความจริงเนี่ยเอามาไข้ควรอย่างเนี้ย
อืม
อาพาธก็จะค่อยๆระงับไปได้
อืม ค่ะอันนี้หลักการเรื่อง การเจ็บป่วย นะคะก็คือว่าให้ จิตเนี่ยจะช่วยได้ในลักษณะที่เข้าใจธรรมชาติของจิต
อือฮึ
และเข้าใจธรรมชาติของเรา
ของกายใช่
ถูกไหมคะ ดังนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเป็นเหตุเป็นผลมากอธิบายได้แล้วก็ไม่ใช่
ใช่
เป็นสิ่งที่มันเป็น เหนือจริง
ใช่
แต่ดิฉันใช้คำว่าเป็นปาฏิหาริย์ได้ไหมคะ
ได้นี่คือปาฏิหาริย์คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ไง
ถ้าได้ ค่ะ
เพราะคำสอนของพระศาสดาเนี่ยมันประกอบด้วยปาฏิหาริย์
ค่ะ
ปาฏิหาริย์คือจะทำให้คนคนนั้นน่ะ ถอนความยึดมั่นจากสิ่งที่เข้าใจผิดได้และจะเข้าถึงความไม่ตายไง
ค่ะ ทีนี้ในข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างนี้สิคะ
อือฮึ
คนในธรรมชาติก็แปลกมาก ทั้งที่รู้ว่าตายกันทุกคน
อือฮึ
ก็กลัวตายกันแทบทุกคนอันนี้ต้องพูดนะคะว่าเป็นเรื่องจริง
อ่าฮะ
ทีนี้พอเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยสมมุติว่าไปเจอคนป่วยเราก็บอกเนี่ย ฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์มานะ
อือฮึ
บอกว่าให้ไปสาธยายธรรมพวกนี้ให้ฟังนะให้เข้าใจจนเห็นว่าร่างกายมันเป็นอนิจจังใช่ไหมคะเป็นอนัตตาเป็นทุกขังอะไรเนี่ย
อือฮึ
แค่นี้ก็บอกจะไปบอกเขาได้ไงล่ะ
อ่าฮะ
ให้เขาไปรู้ว่าตายแน่ตายแน่อย่างเงี้ยไหวเหรอ
อ่าฮะ
เดี๋ยวขวัญเขาเสียกำลังใจเขาเสีย
จริงๆตรงนั้นเนี่ยเป็นความคิดแบบโลกไง
ค่ะ
โลกก็จะพยายาม หลอกกันหรือว่าปลอบประโลมว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำให้คนเนี่ยยิ่งมีความยึดมั่นยิ่งมีการคาดหวังไปในมุมเดียว ยิ่งเกิดความทุกข์ใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะคนเราเนี่ยจะต้องรู้สัจจะความจริง
ค่ะ
ยิ่งคนเรารู้สัจจะความจริงเท่าไหร่ทุกข์ยิ่งน้อยลง
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเขามีมุมมองที่ ต่างจากสัพพัญญูนะเพราะนั้นปุถุชนจะมองแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ นั้นเวลาทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย พระเจ้าจึงบอกปุถุชนก็จะ ไปน้อมนึกถึงกามสุข
ค่ะ
ก็จะหาความสุขให้คนเจ็บคนป่วยดูหนังฟังเพลงไปนะอะไรนะกินอาหารดีๆอะไรดีๆนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พระเจ้าบอกราคานุสัยก็จะนอนตามบุคคลคนนั้น
ค่ะ
นะ เพราะเขาไม่รู้จัก วิธีระงับทุกขเวทนาที่ถูกต้องตรงทาง
ราคานุสัยคืออะไรคะท่านคะ
ก็ความเพลินพอใจในอนุสัยคือความอัสสาทะในรูปเสียงกลิ่นรสไง
อ๋อก็คือจะอยู่กับไอ้ความพึงพอใจรูปเสียงกลิ่นรส
ใช่
ไม่ได้ประโยชน์อะไร
เพราะเขาจะเอาความพอใจนั้นมาดับความไม่พอใจตรงนี้
แต่ดับไม่ได้อะ
ดับได้ชั่วคราวแต่มันดับจริงไม่ได้
ค่ะ
พอสิ่งนั้นดับไปราคานุสัยดับไปทุกขเวทนาก็เกิดขึ้นใหม่ เพราะมันไม่ได้ดับทุกขเวทนาอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงเห็นนะอย่างนี้
ท่านอาจารย์คะ จำได้ว่า เคยกราบเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องหลักการพูดของพระพุทธองค์
อ่าฮะ
นะคะว่าก็จะมีว่าเลือกเวลาด้วยพอใจไม่พอใจด้วยพูดความจริงพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ ใช่ไหมคะแล้วก็ พูดอ่อนหวาน
อ่าฮะ
พูด เลือกว่าคนฟังพอใจหรือเปล่า
อือฮึ
ใช่ไหมคะเลือกการ
เลือกกาละอ่าฮะ
ค่ะทีนี้อย่างกรณีเนี้ยค่ะ
อืม
สมมุติเกิดคนป่วยเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ ญาติดึงกันอยู่ว่าญาติฝั่งหนึ่งบอกไม่ได้บอกไม่ได้
อืม
นะคะ
อ่าฮะ
อีกฝั่งหนึ่งบอกไม่ได้ต้องบอก
อ่าฮะ
บอกยังไงคะจะต้องพิจารณาอย่างนี้เป็นความจริงอันนี้ความจริงของพุทธเจ้าเลยสุดยอดแห่งความจริง
อืม
มีประโยชน์ไหมมี
จะบอกกับญาติหรือบอกกับคนป่วยล่ะ
บอกกับคนไข้เลยค่ะเพราะบอกญาติไม่มีประโยชน์แล้วค่ะท่านคะ
บอกคุณปู่
อือฮึเอาก็ญาติฝั่งหนึ่งยังไม่ให้ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ก็
ตกลงเราจะทำความเข้าใจกับญาติก่อนหรือว่า จะไปทำความเข้าใจกับคนป่วยเลย
อ๋อค่ะงั้นก็ทำความเข้าใจกับญาติก่อนก็ได้ค่ะท่านคะ
ใช่ไหม
ญาติจะตกลงไหม
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ต้องให้เหตุผลกับญาติให้เข้าใจไง
ค่ะ
ว่า
อืม
ตกลงแล้วเนี่ยเราจะเอาความเห็นของใครของปุถุชนหรือเอาความเห็นของ พระอรหันต์ที่เป็นสัพพัญญู
ค่ะ
ซึ่งถ้าเอาความเห็นของพระอรหันต์ที่เป็นสัพพัญญูเขาจะได้ประโยชน์ ทั้งในภพนี้และในภพหน้า
ค่ะ
นะ เพราะนั้นเราเอาความเห็นใครดีใช่ไหม
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราเคารพความเห็นพระพุทธเจ้า
แล้ว ค่ะ
เราก็จะ เดินตามแบบที่พระเจ้าสอน
ค่ะ
คนนั้นอาจจะ จิตตกสักพักหนึ่ง แต่เมื่อใคร่ครวญให้ดีด้วย สติด้วยปัญญาก็จะเกิดความเข้าใจ
ค่ะ
และประโยชน์จะเกิดขึ้นเขาอย่างกับเขาอย่างมหาศาลเลย
เท่ากับว่าถ้าอาจารย์ได้ตอบไปสองส่วนแล้วถูกไหมคะ
อือฮึ
ส่วนแรกคือพูดกับญาติที่ยังไม่เข้าใจกันก่อนว่าจะเลือกความเห็นใคร
ใช่
นะคะแล้วสุดท้ายก็ไปบอกคนป่วยเลย
ใช่ ใช่
นะคะแต่ทีนี้ดิฉันที่กราบเรียนถามท่านเนี่ยว่าแต่ถ้าเกิดคนป่วยเราพิจารณาแล้วว่าเอ๊ะเราไม่แน่ใจ ว่าพูดไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะช็อกเสียชีวิตไปเลยหรือเปล่าโอ้ฉันต้องตายแน่ๆเหรอเนี่ยครั้งนี้สมมุตินะคะ
อือฮึ
เราควรจะคิดว่าเอ๊ะยังไม่ใช่การอย่างนั้นหรือเปล่าคะเรื่องแบบนี้ค่ะหรือถ้าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ยังไงก็ต้องบอก กาละนี้เป็นกาละที่มีประโยชน์
อืม
ถ้ามันจะต้องตายเพราะแบบนั้นเป็นกรรมแบบนั้นมันก็คือกรรมของเขา
อืม
อ๋อค่ะ
แต่ไม่มีใครคาดได้
ค่ะ
ว่า ใครจะตายด้วยเหตุปัจจัยอะไร นะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ดีที่สุดก่อนที่เขาตายเนี่ย เขาควรจะได้ยินได้ฟังคำพระศาสดาไหม
อืมค่ะ
ซึ่งพระเจ้าตรัสบอกอานิสงส์ไว้มากมาย
อืม
ค่ะ
ว่า ถ้าได้ยินได้ฟังคำพระศาสดาเนี่ยก่อนตายถึงแม้จะมีความเจ็บปวดทุรนทุรายเนี่ยเขาจะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ได้เป็นอริยบุคคล
ค่ะ
ถ้าเขาละสังโยชน์ห้าได้แล้วเขาจะได้เป็นพระอรหันต์
อ๋อค่ะ
มันก็ต้อง วัดกันแล้วว่าเราจะปลงใจความเชื่อพระศาสดาหรือเอาความเชื่อเรา
ค่ะ
ซึ่งภายใต้ความเชื่อเราเนี่ย ก็ไม่ได้ช่วยให้เขาเนี่ยพ้นอบายทุกขติวินิบาตไปได้
ค่ะ
แต่ถ้าเอาความเชื่อศาสดา ถ้าเกิดเขาสามารถรับได้
ค่ะ
เขาจะพ้นทุกข์ทั้งในปัจจุบันแล้วก็สัมปรายภพ
ค่ะ
โอกาสคือช้อยมันมากกว่า
ค่ะ
พระอาจารย์คะอย่างกรณีที่เราไปเจอคนที่กำลังใกล้จะตายแล้วเราต้องการสงเคราะห์เขาเนี่ย เราจะทำบทไหนไปสงเคราะห์เขาดีคะเพื่อช่วยให้เขาเนี่ยอย่างน้อยได้เป็นอริยบุคคลอย่างน้อยเป็นโสดาบันก็ยังดีค่ะพระอาจารย์เอาบทไหนดีคะ
ให้เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรอคอย การทำกาละก็ได้นะ คืออยู่กับลมหายใจไปตลอดเวลา นะสติปัฏฐานสี่เนี่ยการมีสติสัมปชัญญะทำอย่างไร ทำด้วยสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่พระองค์อธิบายด้วยวิธีอะไรรู้ลมหายใจเข้าออก นั้นก็ให้คนไข้เนี่ยรู้ลมหายใจเข้าออก ไม่มีอะไรเสียหายเลย เพราะ เขานอนอยู่บนเตียงเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แทนที่จะปล่อยจิตให้ฟุ้งซ่านไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แต่ถ้าเอาจิตเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจยังเกิดประโยชน์ในทางธรรมบรรลุธรรมได้ และถ้าตนเอง สร้างความตั้งมั่นได้เนี่ยสมาธิเกิดขึ้นความเจ็บปวดก็สามารถระงับไปได้ด้วยชั้นหนึ่ง นะเพราะจิตที่เป็นสมาธิมากก็จะ สามารถแยกความรู้สึกทางกายออกมาได้นะ
ค่ะ ก็เท่ากับว่า วันนี้เราก็เลยได้ความรู้แตกยอดมามากมายทั้งที่ เริ่มต้นคำถามธรรมะเกี่ยวกับเรื่องว่าคนบ้ามีจิตหรือเปล่าสรุปแล้วคนบ้ามีจิตใช่ไหมคะ
มีจิตเพราะว่ามนุษย์มีจิตหมดระบบชีวิตมีจิตหมด
ค่ะเพียงแต่ว่าดิฉันก็ <coughs> คิดเผื่อเหมือนกันนะคะว่า อาจจะตัดตอนคำพูดมาส่วนหนึ่งจึงทำให้เราเข้าใจ แล้วต้องเกิดความสงสัยถึงขนาดมาถามแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เข้าใจว่าเพราะว่าจิตมัน ไม่ปรุงแต่งมากหรือไงคะถึงป่วยน้อยถ้าสมมุติเขาพบว่า คนบ้าป่วยน้อยอย่างนั้นนะคะ
ไม่อ่ะคนบ้าในจิตปรุงแต่งมาก
อ๋อเหรอคะอ๋อเหรอคะ
อยู่ในเรื่องของการปรุงแต่งเลย
ค่ะ
เพราะขาดสติสัมปชัญญะขาดการเอาจิตมาอยู่กับกายนั่นเอง
อ๋อค่ะ
นะ
แล้วพูดถึง <laughs> คนบ้าเนี่ยมีไหมคะในครั้งพุทธกาลสามารถรักษาได้ด้วยธรรมะของพระพุทธองค์อะค่ะ
ก็
หรือเป็นคนน่าสงสารรักษาไม่ได้
ถ้าคนบ้าจริงๆเนี่ยพระเจ้าก็ต้อง
ค่ะ
ปล่อยไปตามกรรมก่อนจนกว่าเขาจะหมดกรรม
ค่ะ
ซึ่งอาจจะหมด ในช่วงไม่กี่ปีไม่กี่เดือนหรือไปตลอดชีวิตก็ได้ไม่มีใครรู้
ค่ะ
ในช่วงที่เขารับกรรมนั้นใช่ไหม
อ๋อค่ะ
พระเจ้าสอนคนปกติ ที่ยังมีสัญญาและใจปกติ นะ
อ๋อค่ะ
นั้นคนบ้าเนี่ย ทำความผิดไม่ผิดสอนไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะนั้นจะมีสัตว์ประเภทที่สอนไม่ได้นะ
ค่ะ
ต่ำกว่ามนุษย์ลงไปพวกเดรัจฉานลงไปเนี่ยสอนไม่ได้
ค่ะ
นะพวกไม่มีสัญญาหรือใจนะสอนไม่ได้นะ
อือฮึ
พวกที่ ดับสัญญาได้แล้วเนี่ย พวกนี้ก็สอนไม่ได้คือพวกได้สมาธิสองขั้นสุดท้ายเนวสัญญานาสัญญายตนะกับสัญญาเวทิตนิโรธนะ
อ๋อ สอนไม่ได้
ก็จะมีกลุ่มคนประเภทที่พระเจ้าบอกอันเนี้ยมันเกินนะเกินกว่าจะสอน
มันแก้ไม่ได้แล้วมันป้องกันได้ไหมคะท่าน
ป้องกันได้ไหมต้องให้รู้ธรรมะนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นมาแต่ แรกๆเลยเนี่ยก่อนที่เขาจะรู้ธรรมะได้แล้วเขาเป็นมาก่อนเนี่ยอันนี้ก็ยาก
ก็ยาก
เพราะตัววิปลาสเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกรรมเหมือนกัน
มันกรรมจากอะไรก็ได้คะ
ดื่มสุรา
ตายละ ดูทีวีอยู่มีใครดื่มสุรามากหรือเปล่ากลับตัวทันไหมคะท่าน
<laughs> ยังทันอยู่มั้ง
พระอาจารย์คะอย่างนี้คนที่เป็นบ้าเนี่ย เขาไม่มีสติ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำกาละเนี่ยก็จะไม่มีสติอยู่แล้วต้องหลงลืมแน่นอน
อือฮึ
อย่างนี้ก็โอกาสเกิน
อือฮึ
90% นะคะที่จะต้องไปทุคติ
ใช่ใช่ ใช่ นั้นก็เป็นกรรมของเขา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตัดตอนนี้
อืม
รีบที่จะกลับเรียนท่านผู้ชมทุกท่านก่อนว่าการเป็นบ้า
อืม
ถ้าตามคำสอนของพระพุทธองค์เกิดจากการดื่มสุราใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าฮะ อ่าฮะเป็นวิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ ที่เสพสุรา
แล้วมีเหตุอื่นด้วยไหมคะ
เหตุอื่นเท่าที่เราเจอก็มีเท่านี้ก่อน
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะ
ในสังคมเราอาจจะเห็นว่าการดื่มเหล้าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนัก ในโทษปัจจุบันก็เห็นอยู่แล้วนะคะหลายครอบครัวนี่เดือดร้อนมากจากการมีคนในครอบครัวดื่มเหล้าเป็นปกตินิสัยแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของวิบากแล้วเนี่ย เอาอย่างเบาด้วยซ้ำสติวิปลาสฟั่นเฟือนนะคะและเป็นสิ่งที่จะหมดโอกาสในการที่จะบรรลุธรรม
อ่าฮะ
ถูกไหมคะมันยากเว้นแต่ว่าความบ้าจะหายไป
อือฮึใช่ อ่าฮะ
นะคะก็ศีลห้าแล้วกันค่ะ พยายามดื่มมากก็ดื่มให้น้อยลงแล้วก็พยายามปฏิบัติธรรมมากขึ้น นะคะ
แต่ก็ถือไปว่า มันเป็นวิบากที่เบาแล้วนะ
ค่ะ
ซึ่งพระเจ้าบอกดีกว่าไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย
ท่านอาจารย์คะแต่พูดถึงว่า กำเนิดไปตกนรกกำเนิดเดรัจฉานอะไรเนี่ยเท่าที่ฟังดูก็คือต้องปฏิบัติเป็นปกติ
อือ
ทีนี้คนที่กินเหล้าถึงขนาดจะวิปลาสฟั่นเฟือนเนี่ยต้องดื่มมากๆเป็นปกติหรือเปล่าคะหรือว่าดื่มน้อยๆฟังยิ่งน่าตกใจใหญ่เลยนะคะท่าน
<laughs>
เราควรจะง่ายที่สุดคือไปทำให้กิจการเหล้าหายไปจากโลกอย่างเงี้ยน่าจะง่ายกว่า
ถ้ากิจการหายไปคนก็ทำเองอ่ะมันก็ย้อนยุคไป
ค่ะแต่เนี่ยค่ะท่านคะเลยอยากกราบเรียนถามว่า ก็ในเมื่อวิบากอย่างหนักไปนรกใช่ไหมคะ เท่ากับว่าท่านกำลังจะบอกว่า ดื่มไม่เป็นปกติเนี่ยเป็นบ้าแล้วหรือเปล่าคะ
ก็ตรงนี้ไม่มีเกณฑ์ที่พระเจ้าวางไว้
ค่ะ
ไม่มีบอกไว้ก็เลย ก็ต้องไปวัดความเสี่ยงกันเอาเอง